สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ ห้า ปีขึ้นไป ทะยานทะลุ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เคิร์ฟชันขึ้น ความคาดหวังเงินเฟ้อพุ่งต่อ ตัวยาวเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ของวัฏจักร five year five year forward ปิดเมื่อวาน สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดตั้งแต่กันยายน สองพันสิบสี่ ย้อนอดีตความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกลดังกล่าว ดูเหมือนเคยถูกคุมไว้ให้เกาะระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนวิกฤตการเงินโลกปี สองพันเก้า หลังจากนั้นค่ะ ก็แกว่งตัวในกรอบกว้าง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบห้า นักกลยุทธ์ KTAM วางสมมติฐานว่า เฟดน่าจะพอรับได้ หาก five year five year forward inflation expectation ถลายขึ้นไปแถว สองจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์ หรืออีก สามสิบถึงห้าสิบ basis point จากระดับปัจจุบัน หมายความว่า ยิวพันธบัตรอายุยาวก็อาจปรับตัวขึ้นต่อไปด้วย สเกลพอๆกัน หรืออาจมากกว่านั้น ถ้า Real Yield ปรับตัวขึ้นด้วย ดังนั้นค่ะ ด้วยแนวคิดดังกล่าว ยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี จึงอาจพุ่งผ่านหลัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ยากนัก Dollar Index พุ่งทดสอบ หนึ่งร้อย อีกครั้ง KTAM Weekly ฉบับล่าสุดชี้ เฟดอาจตั้งใจทุบหุ้นลงเพื่อให้เกิด Reverse Wealth Effect คนชั้นกลางบนลดการบริโภค กดเงินเฟ้อลงช่วยกลุ่มฐานราก ขณะภาพระยะยาว รัฐบาลชาติตะวันตกคงต้องกู้เงินมหาศาลเพื่อลงทุนสี่ด้านหลักๆ เราจัดเองเป็นธีม สี่ ดี ได้แก่ Digitalization Decarbonization Defense และ Deglobalization หรือ Double Supply Chain เพิ่ม Supply พันธบัตร อีกทั้งอาจส่งผลข้างเคียงทำให้เงินเฟ้อสูงยาวนาน มุมมองเช่นนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่หนุนยิวพันธบัตรอายุยาวพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญสำคัญค่ะ สารพัดวิกฤตก่อตัวทั้งพลังงาน อาหาร การเมือง ภูมิรัฐศาสตร์ สนับสนุนให้ทองคำค่ะมีบทบาทมากขึ้นในพอร์ต ภายใต้กระบวนทัศน์ใหม่หลังตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซีย ซึ่งสั่นคลอนสถานะทุนสำรองของดอลลาร์สหรัฐ ประกอบกับเงินเฟ้อสูงสวนทางการเติบโตที่ชะลอลง หนี้สาธารณะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก เพราะรัฐบาลจำเป็นต้องลงทุนมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนหลายด้าน เราเลือกใช้ เค ที Gold ทยอยสะสมได้ณราคาปัจจุบันค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่หก จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลดลงตามทิศทางตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย จากปัจจัยภายนอกความกังวลจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจีนพุ่งสูงขึ้น ทำให้ยังเห็นการล็อกดาวน์ต่อเนื่อง อาจส่งผลกดดันต่อภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ประกอบกับแรงขายลดความเสี่ยงก่อนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์เป็นปัจจัยเข้ามากดดันดัชนีค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่น สองพันสี่ร้อย ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาททรงตัวระดับเดียวกับเปิดตลาดเช้า เคลื่อนไหวค่อนข้างนิ่งเช่นเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาค โดยตลาดยังคงให้ความสนใจกับบอนด์ยิลด์สหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ค่ะ ในภาพรวมปริมาณธุรกรรมค่อนข้างบาง เนื่องจากภาคธุรกิจหยุดสงกรานต์ การทำธุรกรรมจึงมีปริมาณน้อย ส่วนในฝั่งของนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี หลังจาก NASDAQ ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงอย่างหนักเมื่อวันศุกร์ ขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อในจีน หลังมีรายงานว่าตัวเลขเงินเฟ้อทั้งในส่วนของราคาผู้ผลิตและราคาผู้บริโภคพุ่งขึ้นสูงกว่าการคาดการณ์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุด ลบ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สี่ร้อย จุดในวันจันทร์ค่ะ หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยฉุดหุ้นเติบโตก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในวันนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดจุดศูนย์แปด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยสิบสองจุดห้าสาม จุด ลบ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าหก จุด ลบ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันจันทร์เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้น กดดันหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและตลาดปรับตัวผันผวน ท่ามกลางความไม่แน่ใจเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศส เนื่องจากคะแนนนิยมในการเลือกตั้งรอบแรกเป็นไปอย่างสูสีกันระหว่างประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองและคุณมารินเลอแปน ซี เอ ซี สี่สิบ ค่ะปิดที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยสิบแปดจุดสามหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ ปิดที่ เก้าสิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ดิ่งหลุดจากระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า ในจีนจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน รวมทั้งรายงานข่าวการระบายน้ำมันของสำนักงานพลังงานสากล โดยเบรนท์ค่ะลบไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบแปดดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรลทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังจากตลาดหุ้นสหรัฐดิ่งลงอย่างหนัก รวมทั้งวิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนที่ยังไม่มีแนวโน้มคลี่คลาย สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์สมรับเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุด หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ